สวัสดีครับแม่สั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สันค่ะ
ครับแม่สั้นฝันแม่นครับ ฝันแนวไหนครับคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยครับ
แม่ฝันเที่ยวนี่ฝันว่าได้ใส่บาตรปู่เพิ่นมาสามองค์แต่องค์ที่สามนั่นเพิ่นอุ้มเด็กน้อยมา
อืม
ครับ
อุ้มเด็กน้อยใส่บาตรเด็กน้อยผู้ชาย
ครับ อืมครับผม หลวงปู่
เป็นหยัง ค่ะ
ครับ อิหยังก่อครับสิเว้าหยังว่าหั้นนั่นน่ะ
เป็นสิแปลเป็นเลขจัก
อันเดี๋ยวจั่งแปลเพิ่นมาสามองค์เพิ่นมาหยังครับแม่สั้น
เพิ่นมาบิณฑบาตนี่ล่ะค่ะ
โอ้มาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
แม่นก็เลยลาดใส่เพิ่นคือหยังจั่งอุ้มเด็กน้อยมานำก็เลยว่า
ครับ ครับผม เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะครับ
ผู้ชายเด็กน้อย
โอ้ผู้ชาย
ใส่บาตร
น้อยๆอยู่นี่
แม่นยังน้อยๆอยู่นี่นะกำลังส่ำกำลังหัด
ครับ
นั่งหัดคลานนี่ล่ะนี่
โอ้ครับเพิ่นเอาโชคมาให้ตินี่เนาะ
ฝัน
ครับ
นะ
ฝันมื้อใดคะ
ฝันเมื่อวานนี่
ฝันเมื่อวานนี่ครับ
เมื่อวานวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์
ครับผม
ฝันคืนวันเสาร์ ค่ะ
แปลเป็นเลขเบิ่งครับคุณแม่
คันแปลเป็นเลขก็สิ931หั้นแหละ
931
แม่น
พระนี่เป็น7เด้ครับคุณแม่
เนี่ยถามตาพรเพิ่นว่าเป็นเก้า
<laughs>
อืม
เป็น7ครับ
บ่
ครับพระ7
แต่เพิ่น
ครับ
เป็นผู้เฒ่าเลยเป็นอันนี้เลยเป็นโอ้ บ่โอ้
ครับ พระ7 3องค์ก็สิ37ครับ FC
เด็กน้อยหนึ่ง
เด็กน้อยก็1 371ก็ได้ครับคันถ้าตรงๆนี่ก็คือตัดเลนเอาซะ เนาะคุณแม่เนาะ
จังว่า
37 1771 3773คันถ้าแม่นเลน3ตัวนี่ก็คือ371ครับ คันถ้ามักเลขเก้าก็เอาเก้าก็ได้ครับ กันไว้นำก็ได้ เอา391 ก็ได้ครับ
แต่เพิ่นเป็นปู่เป็นอันนี้นะ
ครับ
น้ำนี่
ครับ เอากันไว้นำแหน่จักหน่อยลางคนก็แปลเป็นเก้าก็ได้
แม่น
ครับ
เพิ่นเป็นผู้เฒ่านั่นนะเพิ่นมาบิณฑบาต
ครับคันถ้าตามตำรานี่เพิ่นก็ว่าเป็น7แต่บ่าวแอมโลทงนี่เคยแปลเป็นเลขเก้า ถูกฮ้าย <laughs> มันเป็น7ครับผมเพิ่นว่าซั่น
บ่จักแล้ว
<laughs> ครับผมเนาะบ่เป็นหยังครับแต่ละหม้องแต่ละบ่อนแต่ละจังหวัดนี่ แปลบ่คือกัน อาจสิเขมรก็แปลเป็นอีกตัวหนึ่งครับ เนาะแม่สั้นคันถ้าว่าแม่สั้นมักนี่มักตัวใดครับคุณแม่
มักบ่
ครับ ให้แปลเลยครับ
พระสามองค์ก็เอาง่ายๆนะ3113นี่ติ
3113นี่ล่ะครับ
เออ
เด็กน้อยก็1นี่ล่ะเนาะครับ
เออ เอาง่ายๆ
เอาง่ายๆเลย หน้าบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่หยังครับคุณแม่
20บ้านเลขที่
บ้านเลขที่20ครับผม20ครับอันนี้ บัดห่า FC ถามมาครับกันไว้ซื่อๆเนาะครับ FC เพิ่นว่าจั่งใดบาดนี้ครับพระสามองค์นั่นครับ
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดแหล้วแม่ก็ใส่บาตรเพิ่นแล้วนี่ติเพิ่นก็
ใส่เลยโอ้ครับผมครับผม
เออ ใส่บาตรเพิ่นก็กลับบัดนี้
ผม ไปเลย ครับ
แม่น
หูเมื่อสะเดิดตื่นขึ้นทันที
แม่น
ครับผมสุดยอดเลยครับ
จังว่าบ่เคยฝันจักเทื่อแนวนี้จักเทื่อหว่า
อืม ครับ
อายุแม่สั้นล่ะคะ
อ้าวอายุแม่สั้นครับ
49แท้
อายุ 49ปีเนาะครับ
49เนาะ
FC
พ.ศ. 18ก็49 ติ
ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่สั้นครับงวดวันที่17มกราคมพศ2567ครับเนาะถามหยังอีกบ่ครับต้องมีสามดาวสาวหนิงบ่าวทองพูน
บ่มีหยังค่ะบ่
บ่มีแล้วครับ
บ่มีแล้วครับ
มีแล้วค่ะ
ครับ
ผมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับคันถ้าฝันเกี่ยวตัวนี้ชื่นชอบเลขตัวนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเดี๋ยวบ่าวแอมบ่ทงกับทีมงานสิขึ้นตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับแม่สั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่สันค่ะ
ขอบคุณแม่สันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับแม่สันของเฮาครับบาดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของแม่สันครับผมให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของแม่สันเพิ่นให้มามีตัวใดเนี่ยครับผมครับผมสำหรับแม่สันคลิปนี้เพิ่นก็ฝันว่ามีครูบาครับผมหรือพระเนาะครับเนาะพระมาบิณฑบาตยามมื้อเช้าอุ้มเด็กน้อยมานำครับผมเป็นอุ้มเด็กน้อยผู้ชายครับผมมาให้คุณแม่สันครับแล้วตัวเลขของแม่สันเพิ่นก็ให้มาพร้อมครับผม และตัวเลขของแม่สันที่เพิ่นให้มาเพื่อเป็นแนวทางที่ดีครับผมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นี่เพิ่นก็ให้มา 371 371 ครับผมแล้วก็มี 391 391 แล้วก็ 20 20 31 31 49 49 18 18 ครับผมงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 เนาะครับ 371 ตีจากความฝันของเพิ่นครับผม 391 ครับผม 371 391 ครับผม ส่วน 2020 ก็เป็นบ้านเลขที่เนาะครับเนาะบ้านเลขที่ของแม่สันครับผม 3131ก็ตีจากความฝันคือกันครับผม ส่วน 49 49เนี่ยก็อายุของแม่สันเองครับผม เกิดพศ18ครับผม แม่สันมันเกิดพศ18เนาะครับเนาะเพื่อท่านผู้ชมต้องการเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางที่ดีครับผมในงวดวันที่ 17นี่ครับผมก็มีตัวเลขประมาณนี้เนาะครับเนาะของแม่สันที่เพิ่นให้มาในคลิปแรกงวดแรกของปีครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของแม่สันของเฮาครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะปีใหม่แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานรักสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอายุมั่นขวัญยืนบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะครับเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ